IT Corner.
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ITCORNER ค่ะ รายการที่จะนำคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวหลากหลายแง่มุมสาระน่ารู้ รวมถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้าทางวิทยาการด้านคอมพิวเตอร์ กับดิฉันอมรินทร์ยังอยู่ ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมมหาวิทยาลัยรามคำแหง RUTV ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักหอสมุดกลางมหาวิทยาลัยรามคำแหง จะแนะนำให้รู้จักกับงานบริการยืมระหว่างห้องสมุด ซึ่งสามารถใช้บริการได้ที่เคาน์เตอร์บริการชั้น 1 อาคาร 3 เราไปพบกับบรรณารักษ์ที่ให้บริการได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บริการยืมระหว่างห้องสมุดเป็นงานบริการรูปแบบใดคะ
ก่อนอื่นก็ขอให้ความหมายของงานบริการระหว่างห้องสมุดเนี่ย เป็นงานบริการที่ห้องสมุดแห่งหนึ่งไปติดต่อขอถ่ายเอกสารนะคะสำเนาเอกสารหรือว่ายืมฉบับจริงนะคะจากห้องสมุดที่ของตนไม่มีเนี่ยมาให้ผู้ใช้บริการนะคะที่ต้องการโดยปฏิบัติตามการยืมและอันข้อตกลงร่วมกันระหว่างห้องสมุดนะคะผู้ให้ยืมกับผู้ขอยืมค่ะ
ค่ะ และผู้ใช้บริการจะได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างคะ
ค่ะอันดับแรกนะคะก็จะช่วยให้ผู้ใช้บริการเนี่ยได้รับสารสนเทศตามที่ต้องการไม่ว่าสารสนเทศนั้นจะเก็บไว้ที่ใดนะคะ
ค่ะ
ส่วนอย่างที่สองนี่ก็คือจะช่วยให้ประหยัดเวลานะคะแล้วก็ค่าใช้จ่าย เมื่อผู้ใช้บริการเนี่ยไม่ต้องเดินทางนะคะไปที่สารสนเทศนั้นที่ห้องสมุดนั้นนะคะ
ค่ะ และลักษณะของการให้บริการเป็นอย่างไรคะ
ลักษณะการให้บริการนะคะก็มีด้วยกัน2แบบ แบบที่1ก็คือผู้ใช้บริการเนี่ยไปติดต่อด้วยตนเองนะคะก็โดยการมาขอรับแบบฟอร์มนะคะจาก
ค่ะ
ห้องสมุดจากงานยืมระหว่างห้องสมุดนะคะไปติดต่อ ขอรับสารสนเทศนั้นๆนะคะ
ค่ะ
โดยการไปยืมฉบับจริงหรือถ่ายเอกสารนะคะ
ค่ะ
โดยการปฏิบัติตามระเบียบของห้องสมุดนั้นที่เราไปใช้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนแบบที่2นะคะก็ให้ห้องสมุด ดำเนินการให้นะคะโดยการมากรอกแบบฟอร์มนะคะยืมระหว่างห้องสมุดแล้วก็ให้ทางบรรณารักษ์เนี่ย ดำเนินการให้
ค่ะ
นะคะ โดยการถ่ายสำเนาเอกสารหรือว่าบันทึกข้อมูลค่ะ
ค่ะ แล้วขั้นตอนในการขอใช้บริการเนี่ยยุ่งยากไหมคะ
อ๋อไม่เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราตรวจสอบให้แน่ชัดว่าสารสนเทศนั้นน่ะไม่มีในห้องสมุดของสำนักหอสมุดกลางนะคะ
ค่ะ
โดยอาจจะตรวจสอบจากเว็บ OPAC นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจากฐานข้อมูลที่ทางสำนักหอสมุดกลางเนี่ยได้บอกรับไว้
ค่ะ
เมื่อเช็คแน่นอนแล้วว่าทางเราเนี่ยไม่มี เราก็ดูนะคะว่าสารสนเทศนั้นอยู่ที่สถาบันใดหรือหน่วยงานใด
ค่ะ
แล้วก็เริ่มทำการขอยืมได้ ก็มีด้วยกัน2แบบอย่างที่บอกไปแล้ว คือแบบที่1คือไปยืมด้วยตนเอง
ค่ะ
ก็จะมาขอแบบฟอร์มอันนี้นะคะจากที่บริการเคาน์เตอร์ชั้น1อาคาร3นะคะกรอกรายละเอียดแล้วก็ไปยืมด้วยตนเองนะคะโดยการถ่ายเอกสารหรือว่ายืมฉบับจริง
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนแบบที่2ก็คือมากรอกแบบฟอร์มเหมือนกันนะคะแต่ว่าให้ทางห้องสมุดเนี่ยดำเนินการให้
ค่ะ ให้เรามารับ อ๋อค่ะ
แต่การดำเนินการให้เนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะคะ
แล้วผู้รับบริการเนี่ยจะต้องเสียค่าบริการอะไรบ้างคะ
ก็ที่ห้องสมุดดำเนินการให้นี่ก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงที่ว่าราคาค่าถ่ายเอกสารนะคะประมาณ
ค่ะ
2-3 บาทต่อแผ่น
ค่ะ
แล้วก็จะมีค่าส่งทางไปรษณีย์ด้วย
ค่ะ
ซึ่งค่าส่งไปรษณีย์ก็มีแบบธรรมดานะคะ แล้วก็แบบด่วนพิเศษ หรือว่าจะให้ส่งทางอีเมลก็ได้นะคะโดยแนบไฟล์มา
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ใช้บริการเป็นผู้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทางสำนักหอสมุดกลางจะต้องขอค่ามัดจำไว้ก่อนค่ะ
อ๋อ ค่ะ ถ้าเป็นในลักษณะที่ให้ทางห้องสมุดดำเนินการให้นั้น จะใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้รับเอกสารแล้วก็จะมารับได้ที่ไหนคะ
ก็ใช้เวลานะคะประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ ในกรณีที่ส่งไปรษณีย์ด่วนพิเศษ
ค่ะ
แล้วก็ 2-3 สัปดาห์นี่คือส่งธรรมดานะคะ
ค่ะ
แล้วก็มาขอรับเอกสารได้ที่เคาน์เตอร์บริการชั้น1อาคาร3นะคะ
ค่ะ
ถ้าเอกสารเนี่ยมาถึงแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะติดบอร์ดแจ้งไว้นะคะว่าเอกสารมาถึงแล้วให้มารับได้
ผู้ที่มีสิทธิ์มาขอใช้บริการดังกล่าวนั้นประกอบด้วยใครบ้างคะ
ก็ทางสำนักหอสมุดกลางเนี่ยให้บริการทั้งคณาจารย์นะคะ ข้าราชการ พนักงานของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
แล้วก็นักศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะโดยการแสดงบัตรประจำตัวนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยเราก็จะต้องให้ใช้ควบคู่กับใบเสร็จที่ลงทะเบียนในภาคปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยเราก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ lib.ru.ac.th นะคะ แล้วก็คลิกไปที่บริการยืมระหว่างห้องสมุดตรง Library Service อะค่ะ
การยืมระหว่างห้องสมุดคงจะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับผู้ใช้บริการได้ดีทีเดียวนะคะสำหรับที่หนังสือนั้นไม่มีในห้องสมุดของเรา และพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณวัชรินทร์มากค่ะ